สวัสดีจ้า วันทำมาหากินนะจ๊ะ กล้วยไข่ไทย 58 โลจ้า กล้วยค่ะกล้วยสวยงามไหมจ้า สวยงามไหมจ้า วันนี้ 300 กว่าหวีค่ะ มีรถมาซื้อนะคะ มีรถมารับเยอะเลย ต้นไม้สวยๆก็มีนะจ๊ะ แม่ค้าใจดี
เก่าหรอกแม่วะ
แม่ค้าใจดีเห็นไหม โอ้โห ใบตองเขาสุดยอด
ต้องคิดเยอะถ้านั่นกล้วยไม่งั้นไปถึงบ้านช้ำหมด
ช้ำหมด เรามาเราก็ทนุถนอมมากเลยค่ะ กล้วยเราผิวไม่เสียค่ะ ผิวไม่เสีย แม่ค้านครถมนะคะ เขาขายดีค่ะ กล้วยเราตัดเองค่ะ ตัดเองค่ะ วันนี้เหนื่อยมากๆ หอบแฮกแฮก 300 กว่าหวีค่ะ อันนี้อีกหนึ่งคันรถ เสมอใจคนเดียวทำได้อยู่แล้ว ต้นไม้สวยๆเราก็มีนะจ๊ะ สวยงามสวยงามจ้ะ วัยกำลังทำมาหากินจ้ะ สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ ต้นไม้เรา ต้นไม้เรา ทุ่งเงินทุ่งทอง บัวช้างเผือก สนใจต้นไหนติดต่อได้นะจ๊ะ ฮกหลงจ้ะ ฮกหลง อันนี้ใบใหญ่มาก เห็นไหม เห็นไหม ใบใหญ่ๆ อันนี้ต้นนางกวักค่ะ กวักเงินกวักทอง อันนี้บัวช้างเผือกจ้า อันนี้สาวน้อย อันนี้นกกระทาค่ะ นกกระทา ใบใหญ่ๆ เห็นไหม สวยงาม สวยงาม สาวน้อยปะแป้งจ้า ของเรามีเยอะจ้ะ มีเยอะจ้ะ วัยกำลังทำกิน วัยกำลังทำกิน วันนี้ขายต้นไม้ได้ 800 ค่ะ ดูต้นไม้เรา สวยไหม สวยไหม ดูกล้วยเรา สวยไหม สวยไหม บายบาย ทริปนี้ เฮงเฮงรวยรวยจ้า กล้วยสวยๆ